สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ครับ วันนี้อยู่กับพี่ฝนและก็กีนะฮะ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟข่าวบันเทิงที่ครบทุกรส สดทุกประเด็นร้อนแบบไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัด ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะข่าวแรกวันนี้ค่ะกับมากกี้ราศีนะคะ
ฮะ
ถูกมองว่าเป็นนกสองหัวค่ะ โอ้โหเจอข้อหาแรงแบบนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงนะ
โอ้ เดี๋ยวไปฟังกันนะฮะ รวมทั้งหมากปริญกำลังจะมีข่าวดีครับ หลังจากที่เรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยมันยาวนานถึง 7 ปี
ค่ะ
ตอนนี้เตรียมเป็นบัณฑิตใหม่แล้วครับ
หลังทุ่มเทเวลาเรียนนานถึง 7 ปี พระเอกหน้าหล่อหมากปริญก็เผยว่าตอนนี้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดมหาวิทยาลัยรังสิตเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเผยถึงสาเหตุที่เรียนจบช้าเป็นเพราะตนต้องทำงานในวงการ รวมถึงย้ายจากคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาเป็นคณะบริหารธุรกิจ และยังมีการ drop เรียนไปช่วงหนึ่ง ซึ่งทันทีที่มั่นใจว่าทำข้อสอบผ่าน ตนก็รีบโทรแจ้งข่าวดีกับคุณแม่เป็นคนแรกค่ะ
มั่นใจว่าผ่านแน่ๆแล้วก็จบแน่ๆปีนี้ก็รีบโทรเลยว่าจบแล้วนะ จริงเหรอลูกอะไรเงี้ยแม่ก็ตกใจเหมือนกันเราเนี่ยจะร้องไห้7 ปีล้มลุกคลุกคลานเกเรบ้าง drop บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ฮึบเอาให้ได้ด้วยวุฒิภาวะด้วยอายุมันเป็นสิ่งที่คนต้องทำอ่ะผมว่าก็จบมาก็ใช้ไม่ใช้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงครับแต่ขอให้มันจบเพราะว่าการจบเรียนหนังสือจบเนี่ยเราจะได้วินัยกับตัวเองจะได้ ดำรงชีวิตต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ด้านนางเอกร่างบางมากกี้ราศีก็เผยว่าไม่โกรธ หลังมีคนเมาส์ว่าตนเป็นนกสองหัว เพราะสนิทสนมทั้งกับสาวมิ้นท์ชาลิดาและแก๊งล่ม จากกรณีที่หนุ่มหมากเคยเปิดศึกน้ำลายทะเลาะกับสาวมิ้นท์และคุณแม่จนหมางใจกันเมื่อปีก่อน พร้อมย้ำว่าตนไม่ได้มีปัญหากับใคร จึงไม่จำเป็นต้องเลือกฝั่งไหนค่ะ
เราต้องแยกแยะให้ออก หนูว่าการที่แยกแยะไม่ออกมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเสียเพื่อนดีๆไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นควรจะแยกแยะกันนิดนึงว่าอ่ะใครมีปัญหาใครเราไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่ง เราไม่ว่าใครทั้งนั้นค่ะ
ส่วนเรื่องรักกับไฮโซคนสนิทป๊อกภัสรกรจิราธิวัฒน์ก็ไปได้สวย ซึ่งหากมีนัดทานข้าวในโอกาสพิเศษของครอบครัวฝ่ายชาย ผู้ใหญ่ก็จะชวนให้ตนมาร่วมโต๊ะด้วยอยู่เสมอค่ะ
ช่วงนี้ดูชีวิตมากกี้ happy นะฮะ
happy ชีวิตด
happy ขนาดนี้ใครจะมาบ่นมาว่าอะไรยังไงไม่ต้องสนใจหรอกครับ
ี
เอาตัวเองสบายใจเป็นพอครับผม
ชิลกันไปนะคะมาที่หนุ่มมาริโอมาเรอร์กันบ้างดีกว่านะคะจะมาเผยเคล็ดไม่ลับนะคะในการอยู่ในวงการบันเทิงเผลอแป๊บเดียว 11 ปีแล้วค่ะ
แม้จะมีพระเอกน้องใหม่จ่อคิวเข้ามาโลดแล่นหน้าจอกันอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ได้ทำให้พระเอกโกอินเตอร์มาริโอเมาเรอร์รู้สึกหวั่นใจเลยสักนิดค่ะ เพราะเข้าใจดีกับวัฏจักรของวงการบันเทิงที่ต้องมีคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่สิ่งที่ทำให้ตัวเองยังมีที่ยืนอยู่ได้ นอกจากการวางตัวแล้ว การเลือกรับบทที่หลากหลายและท้าทาย ก็คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆละครจะได้รับอะไรใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ
จะเป็นคนที่ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด โอ้เป็นคนที่ขี้อายครับ แล้วก็ลึกๆ แล้วโอ้เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองหรอกครับ แต่ว่าพอเราได้ทำงานแบบนี้เราก็ต้องมองอีกแบบนึงอะครับ แล้วก็บางทีเราออกมาก็ บางทีโอ้ไม่มั่นใจหรอกแต่โอ้ก็มีผู้ใหญ่หรือว่าอาจารย์อย่างเงี้ยก็คอยบอกว่าโอ้ทำได้อะไรเงี้ยโอ้ต้องมีคนที่คอย support คอยแบบ ยับมาอะไรเงี้ยโอ้ก็จะสู้อะครับ แต่ว่าตัวโอ้เองโอ้ก็สู้อยู่แล้ว แต่ว่าบางทีเรายังมองทางไม่ออกหรือว่าเรายังคิดไม่ออกคือเรา ก็ต้องหาประสบการณ์ แล้วก็ต้องเรียนรู้ประสบการณ์จากผู้ใหญ่ด้วยครับ
เรื่องงานก็ใส่ใจและตั้งใจทำผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันนะคะ ขณะที่เรื่องความรักก็ไม่มีบกพร่อง เพราะแม้งานจะเยอะและยุ่งขนาดไหน แต่หนุ่มโอก็สามารถแบ่งเวลาไปสวีทกับสาวจันจิหวานใจได้แน่นอนค่ะ
ก็ถือว่าประสบการณ์ทั้งการงานแล้วก็เรื่องความรักของหนุ่มโอ้นี่โอ้โหมาไกลทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วครับ ส่วนตอนนี้นะฮะเราจะพาไปร่วมยินดีกับบุคลากรทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ
ค่ะ
ในงานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีตุ๊กตาทองครั้งที่ 30 ครับ
เป็นอีกหนึ่งรางวัลเกียรติยศที่มอบให้แก่เหล่าคนบันเทิงในแวดวงภาพยนตร์ค่ะสำหรับรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีตุ๊กตาทองครั้งที่ 30 ซึ่งในปีนี้ภาพยนตร์คิดถึงวิทยาสามารถคว้ารางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมและผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมาครองได้ค่ะด้านหนุ่มกอล์ฟพิชยะจากหนังตายโหงตายเฮี้ยนและสาวสายป่านอภิญญาจากภวังค์รักคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายและหญิงยอดเยี่ยมส่วนรางวัลผู้แสดงนำชายและหญิงยอดเยี่ยมเป็นของซันนี่สุวรรณเมธานนท์และไอซ์ปรีชยาจากหนัง I Fine Thank You Love You ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ตื่นเต้นด้วย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วยค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ให้รางวัลผมครับผม
ไปไหนมาไหนคนยังพูดถึงอยู่ไหมคะสำหรับ
ก็มีพูดถึงครับมีพูดถึงอยู่ครับใช่ ก็ในแง่ดีครับก็เป็นช่างยิมครูเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับผม
อืม ก็มีคนมาถามจริงจังว่านี่รับสอนภาษาอังกฤษหรือเปล่า อันนี้เรื่องจริง <laughs> ก็แบบว่าเปล่าค่ะ
ส่วนรางวัลตุ๊กตาเงินดาวรุ่งชายและหญิงดีเด่นนะคะเป็นของสาวเพลงชนธิดาและหนุ่มต่อธนภพส่วนนางเอกสาวใหม่ดาวิกาสามารถคว้ารางวัลดารานำหญิงยอดนิยมไปครองค่ะสำหรับรางวัลใหญ่สุดภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็เป็นไปตามคาดเมื่อภาพยนตร์เรื่องเพชฌฆาตคว้ารางวัลใหญ่ท่ามกลางความดีใจของผู้กำกับทอมวอลเลอร์และภรรยาสาวเคที่คาทารีนากลอสที่กำลังตั้งท้องลูกสาวได้7 เดือนค่ะ
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เป็นภาพยนตร์เล็กๆเรื่องหนึ่งแล้วก็เราก็รู้สึกว่าการที่เขาให้เกียรติเราขนาดนี้ คือแค่ได้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเราก็รู้สึกดีแล้วอะค่ะ
ผมดีใจมากๆนะครับ ผมภูมิใจมากนะว่าได้รับรางวัลนี้ แล้วก็ผมรู้สึกว่าสำหรับทีมงานเหมือนกับ เราได้กำลังใจจาก
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
ใช่ <laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าได้รางวัล Best Film ก็คือมันหมายความว่า Best Film ของปีที่แล้ว ผมก็รู้สึกว่า ยินดีมากๆแล้วก็เหมือนกับ
และนอกจากทั้งคู่จะเผยถึงความรู้สึกหลังคว้ารางวัลใหญ่กันแล้วนะคะ ยังเผยถึงความรู้สึกหลังจะได้เห็นหน้าลูกในอีก 2 เดือนข้างหน้า โดยผู้กำกับมากฝีมือรู้สึกดีใจที่ได้ลูกสาวค่ะ เพราะตนเองมีลูกชายมาแล้ว2คนกับภรรยาคนเก่า ส่วนสาวเคที่เจ้าตัวบอกว่า แม้จะไม่ได้มีพิธีแต่งงานกัน แต่ตลอดเวลาที่คบหากันมานานร่วม 3 ปี ก็มีความสุขดี และในกลางเดือนนี้ตนก็จะบินไปคลอดที่ไอร์แลนด์บ้านเกิดของสามีด้วยค่ะ
ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะคะส่วนตอนนี้เรามาเปิดซอยกันหน่อยดีกว่าชาวซอยข้าวเขามีรายการน้ำดีนะคะ
ครับ จ้ะ
ทางโมเดิร์นไนน์ tv แล้วก็ MCOT HD ช่อง 30 มาแนะนำกันเช่นเคยค่ะ
ส่วนใครครับที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินรางวัล Seed Award ครั้งที่ 10 ห้ามพลาดฮะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะเราไปดูกันก่อนว่าสาวลีเดียเนี่ยเขาควักกระเป๋ากว่า 10 ล้านบาทไปทำอะไรค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
พอแต่งงานปุ๊บก็เร่งขยันทำมาหากินกันจริงๆ เพราะนอกจากงานในวงการแล้ว สาวลีเดียสรันรัตน์กระซิบบอกว่า เร็วๆนี้กำลังจะเปิดตัวธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหญ่รวม 10 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่จะเป็นอะไรนั้นเจ้าตัวขออุบไว้ก่อน ซึ่งคุณสามีแมทธิวดีนก็พร้อมสนับสนุนและเป็นที่ปรึกษาให้เต็มที่ค่ะ
ต้องงี้สิ
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับงานประกาศรางวัล Seed Awards ครั้งที่ 10 โดยบอสใหญ่ตือธีรพัฒน์ได้เปิดโผพร้อมเปิดให้คนฟังทั้งประเทศ ได้โหวตในฐานะผู้ตัดสิน 9 สาขารางวัลศิลปินสุดซี้ดกันแล้ว มี 3 ช่องทางในการโหวตทั้งส่ง SMS ทาง www.seedmcot.com หรือทางแอปพลิเคชันโหวตได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 7 กรกฎาคม รู้ผลพร้อมกันทั้งประเทศในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ ที่เมืองไทย GMM Live House ชั้น 8 Central World จ้า
เจ๋งอ่ะ
ส่วนรายการ Step Right Up ใครเก่งใครได้สัปดาห์นี้ยังมีความสนุกและเกมมาประลองฝีมือให้ได้ท้าทาย เพื่อชิงเงินรางวัลกันเหมือนเคยนำทีมความสนุกโดยโจโจ้ไมออกชิ หนูเล็กก่อนบ่าย แต่ใครจะคว้าเงินรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง รอชม 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ทางโมเดิร์นไนน์ tv และ MCOT HD ช่อง 30 นะจ๊ะ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนนะฮะช่วงหน้าเก๋ชลดาเครียดครับจู่ๆเป็นหนี้ไม่รู้ตัวเกือบ2
ค่ะ
ล้านบาทเลย
เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ พร้อมกับชาวเหนือทั้งหลายห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะตลอนออนทัวร์นะคะตลอนออนแอร์เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ครับ
กลับมาช่วงนี้นะคะ นี่ฟังให้ดีค่ะเรามีข่าวดีมาบอกแฟนรายการของเราด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเราจะยกสตูดิโอของเรานะคะ
อืม
ไปออกอากาศกันแบบสดๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็น4หัวเมืองใหญ่นะคะเราเริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่แรกเลยเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใช่ครับ
ไนน์เอ็นเตอร์เทนจากกิจกรรมตลอนออนแอร์ย้ายสตูดิโอไปออกอากาศกลางเมืองเชียงใหม่ 12 มิถุนาพบบอยเต้นบุ๋มปนัดดาเจ๊แหม่ม อัปเดตข่าวบันเทิงรู้ก่อนไกลคันเมาส์มันกันยกโขลง กับบริการตกมันบันเทิงณตลาดประตูเมืองเชียงใหม่ 6โมง55 13 มิถุนาปักหลักเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ฝนนันทกา ใบเตยพรพจี กีกิรติ และพัตโตะ อัปเดตข่าวบันเทิงทุกช่วงเวลาทั้ง Nine Entertain Weekend Entertainment Express และ Nine Entertain Night Life พร้อมพบกับมินิคอนเสิร์ตจากทัพศิลปินดังอาทิกัปตันเงินและนิวจาก Love Sick The Series ซีซั่น2 ซีดีกันทีพลอยชมพู มาตังระดับดาว พัชชาฟิล์มบงกฎแนปอลีน อะตอม เอิร์ธพัทรวี ดีเจข้าวฟ่าง ดีเจอ้นจากคลื่นซี 97.5 และเอิร์ธสันสโมสรสุขภาพ สนับสนุนการตลอนออนแอร์โดย
เห็นขนาดนี้ไม่ควรพลาดเลยฮะ ชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงมาเจอกันได้นะครับ
ค่ะ
12 และ 13 มิถุนายนนี้ฮะ คุณจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการออกอากาศสดๆ กับเราทุกช่วงเลยรวมทั้งก็มีคอนเสิร์ตให้ดูเมื่อกี้ศิลปินดารามากันเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้ว โอ้โหเพียบค่ะนั่นเลยนะคะอาจไม่แน่นะอาจจะได้ของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยก็ได้นะคะไปหมดเลยฝนกีนะคะไปแน่นอนพัดโตใบเตยไปด้วย
ใช่ครับ ทีมตกมันบันเทิงก็ไปเจ๊แหม่มพี่บุ๋มพี่บอยพี่เต้นรับรองงานนี้แซ่บฮะ
มาเจอกันนะคะ
ครับผมส่วนตอน
ส่วนตอนนี้อัปเดตข่าวกันต่อจ้ะ
อัปเดตข่าวกันต่อ <laughs> มาที่ต่ายชุติมาและสามีจะว่ายังไงครับเพราะว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะมีทายาทกับเขาสักทีหนึ่ง
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราไปให้กำลังใจเก๋ชลดากันก่อนนะคะที่ทุ่มทุนช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ค่ะแต่ว่าต้องแบกรับยอดค่าใช้จ่ายสูงถึง2 ล้านบาททีเดียวค่ะ
หลังกัดฟันทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ในฐานะประธานมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรามานานกว่า 4 ปี แต่ล่าสุดนางแบบสาวก้านยาวเก๋ชลดากลับเจอเรื่องที่ทำให้ต้องเครียด เพราะมูลนิธิได้รับใบแจ้งยอดค่ารักษาสัตว์ต่างๆกว่า 200 เคส ตลอดระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมาเป็นเงินสูงถึงเกือบ 2 ล้านบาท แต่เจ้าตัวก็ไม่ท้อขอยืนยันสู้ต่อเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกต่อไปค่ะ
คือไอเหนื่อยหรือท้อเนี่ยอยากจะบอกว่ามันเกินจุดนั้นมานานมากแล้วนะคะหวาคือต้องบอกว่าช่วงเหนื่อยหรือท้อเนี่ยมันจะเป็นช่วงถึง 3-6 เดือนแรกที่พี่เก๋ก่อตั้งต้องบอกว่าตั้งแต่เป็นโครงการ The Voice เสียงจากเราก่อนนะคะใหม่ๆจนกระทั่งวันที่เราเดินผ่านมาปีที่ 2จนกระทั่งเก๋สามารถเป็นหนึ่งเสียงในการผลักดันพรบคุ้มครองสัตว์ในประเทศไทยมันก็กลายเป็นฮึดสู้ค่ะหวา
แต่คือไม่มีคิดว่าจะล้มเลิกมูลนิธินี้
ไม่ได้คิดเลยค่ะเก๋คิดเสมอเลยว่าถ้าวันหนึ่งสุดถ้าไม่มีเก๋แล้วนะคะ The Voice เสียงจากเราหรือว่ามูลนิธิของเก๋เนี่ยก็อยู่ต่อไปเพื่อช่วยเหลือหมาแมวอาจจะเป็น generation ต่อไป
ส่วนอีกคู่ที่รักสัตว์ไม่แพ้กันทั้งต่ายชุติมาและสามีหนุ่มทิมพิธา ก็เปิดใจถึงเรื่องทายาทว่ายังไม่มีวี่แววจะสมหวังสักทีหลังแต่งงานมานานกว่า 3 ปีแล้วค่ะ
ส่วนตัวที่คิดไว้ก็คือถ้าเกิดปลายปียังไม่มาก็จะพึ่งคุณหมอแล้ว
ไม่กดดันเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้พยายามแบบ ขนาดนั้น เพราะว่ามันผ่านจุดนั้นมาละเมื่อแบบเหมือนครึ่งปีแรกพอเริ่มที่จะปล่อยมีเงี้ยก็แบบศึกษานู่นนี่นี่นั่นคือ ต้องงี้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  แล้วพอแบบว่าพอมันเยอะไปก็เลยเหมือนกับเอองั้นปล่อย เลยไม่แล้วแต่เลยธรรมชาติว่าเขาจะมาก็มา
ในช่วงนี้ถ้าเกิดเขายังไม่มาผมก็จะใช้ชีวิตคู่ให้มีความสุขที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะเมื่อเขามาเราจะได้มีเวลาให้กับเขาเต็มที่
ซึ่งถ้าหากต้องปรึกษาคุณหมอจริง ทั้งคู่ขอแค่ให้ทายาทที่เกิดมามีร่างกายแข็งแรงก็พอ โดยไม่ขอเลือกเพศ เพราะยังไงก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเขาค่ะ
มาตอนที่งานประกาศผลรางวัลทางด้านดนตรีแบงอวอร์ดนะคะก็มีศิลปินตบเท้ามาร่วมงานกันเพียบ แล้วก็เลยมีข่าวมาฝากคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำชาชีรณัฐนะคะต้องมาตอบคำถามค่ะ ว่าเมื่อไหร่จะมีผลงานเพลงใหม่สักที
ส่วนเนมกัสโนวาก็คุยกันเรื่องความรักครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยไม่ใช่รักครั้งเก่า แต่ว่าเป็นรักครั้งใหม่ฮะ
เป็นอีกหนึ่งงานประกาศผลรางวัลทางดนตรีที่เฟี้ยวฟ้าวน่าดูเลยนะคะสำหรับ Bang Music Award 2015 ที่งานนี้มีเหล่าคนดนตรีตบเท้ามาลุ้นรางวัลกันเพียบ รวมทั้งนักร้องหนุ่มไฮโซเนมประการวงเกสโนวาที่นอกจากจะพาเพื่อนร่วมวงมาคว้ารางวัล Best Song of the Year จากเพลง อยู่ตรงนี้นานกว่านี้ ก็ยังขออัปเดต status หัวใจหลังสะบั้นรักกับนางแบบก้านยาวสิพิษณีมาได้กว่า 2 เดือน ว่าตอนนี้หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ โดยเจ้าตัวเปิดใจว่าได้ศึกษาดูใจสาวคนใหม่มาได้สักพักแล้ว และไม่หวั่นถูกมองว่ามีรักครั้งใหม่เร็วเกินไปค่ะ เพราะคนที่เข้ามาก็คลิกกันและทำให้ตนมีความสุขดี แต่ยังอุบไม่ยอมบอกว่าเป็นคนในหรือนอกวงการ ที่สำคัญยังไม่พร้อมใช้คำว่าแฟนด้วยล่ะค่ะ
ก็ดีนะก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เศร้าอะไรแล้วอะเพราะว่าเหมือนเราก็เหมือนเจอความสุขใหม่ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเวลามันไม่ว่ามันเกี่ยวกับ โชคชะตาและจังหวะมากกว่าบางทีเราไปแบบ plan อะไรมากไปมันก็ ไม่ได้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นแต่ถ้าอะไรมันเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็
ส่วนสาวเสียงดีน้ำชาชีรณัฐก็หัวใจชุ่มชื่นไม่แพ้กันค่ะ เพราะความรักกับหวานใจนักธุรกิจไปได้สวยสุดๆ แม้จะไม่ได้หวือหวาหรือโชว์หวานถี่ยิบเหมือนช่วงแรกๆ แต่ที่เธอเป็นกังวลมากกว่าก็คืองานเพลงค่ะ เพราะเว้นช่วงไปถ่าย lakorn อยู่พักใหญ่ แต่ยืนยันนะคะว่ายังคงเดินหน้าทำซิงเกิลใหม่อยู่ และขอร้องแฟนๆอย่าเพิ่งลืมหน้าลืมเสียงกันค่ะ
คนก็ถามอะไรเงี้ยว่าทำไมไม่ร้องเพลงแล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ยยังร้องอยู่จริง ๆ คุยเรื่องเพลงเนี่ยเกือบจะทุกวันเลย เพลงมันยังแบบ ยังไม่ปังอ่ะคือชาอยากเวลาปล่อยอะไรออกมาแล้วชาอยากให้มันแบบฟังแล้วคนแบบชอบกันมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงมันเป็นอะไรที่ยากมากจริงๆอะค่ะ
รักแล้วรอหน่อยรับรองว่าช้าแต่ชัวร์ได้ฟังเพลงเพราะๆจากสาวน้ำชากันแน่นอนค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยครับกับนักแสดงน้องใหม่เบสวิชยุทธครับ
ค่ะ หืมใครคะ
อย่างงอย่างงถ้าเห็นหน้าแล้วไม่ร้องอ๋อให้เอานิ้วดีดหูทีนึงเลยฮะ
ฮะ เตรียมเลย
โอเค ไปดูกันครับ
เพราะกระแส lakorn fever จากบทนาและยงยุทธทำให้สองหนุ่มหน้าใสเบสวิชยุทธและแก๊ปจักรินโด่งดังสุดๆ จนมีงานเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้ง lakorn ที่จ่อคิวถ่ายทำถึง2เรื่องรวด รวมถึงงานอีเวนท์ที่ติดต่อให้ไปโชว์ตัวไม่เว้นแต่ละวัน แต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองหนุ่มก็ขอเลือกงานตามความเหมาะสม ส่วนที่หลายคนมองว่าคลื่นลูกใหม่สมัยนี้ตบเท้าเข้าวงการบันเทิงง่ายดายหนุ่มเบสย้ำว่าไม่อยากให้มองอย่างนั้น เพราะกว่าผู้จัดจะเลือกตนเป็นหนึ่งในทีมนักแสดง ก็ต้องฝ่าฟันทดสอบบทต่างๆ นานถึง 4 ปีค่ะ
เมื่อจริงๆเบสเริ่มแบบเริ่มเข้ามาในวงการอะเริ่มแบบเริ่มเรียนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ม.2ครับคือแบบก็ไป cast นู่น cast นี่ cast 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 ทั้งก็4 ปีแล้วครับกว่าจะได้แบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก่อนอื่นเลยก็ต้องเรียนรู้แบบทางด้านการแสดง พอแบบเริ่มแสดงโอเคแล้วได้นิดนึงก็แบบก็ต้องวางการวางตัวความอดทนอะไรอย่างเงี้ยครับคาดหวังว่าแบบอนาคตจะได้เล่นบทที่แบบแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเป็นนักแสดงที่ดีตลอดอยากเป็นนักแสดงที่ดีไปเรื่อยๆครับ
และถึงจะทุ่มเทกับโอกาสในวงการบันเทิงที่ได้มา แต่หนุ่มหน้าใสก็ไม่ละเลยการเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แน่นอน ซึ่งตนพยายามจัดสรรเวลาให้สามารถทำงานควบคู่กันไปได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ดังไปปะ
อ๋อดังคุณหน้าคุณตากันดีเราก็ดีใจไม่ต้องโดนดีดหูแล้วนะฮะ
ค่ะ พักกันก่อนดีกว่า คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะ แฟนหนังสือรวมถึงแฟนหนังรักติดเรท Fifty Shades of Grey เนี่ยมีกรีดค่ะ
อืม